ฝรั่งของเราก็จะขาว กรอบ ซึ่งความกรอบความหวานเนี่ยก็จะแตกต่างจากสวนอื่นเลยนะคะ เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้าหลายๆคนที่ป้าเทียนเอาฝรั่งไปขายนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรยามว่างบายป้าเทียนค่ะ วันนี้ป้าเทียนอยู่ในสวนมะพร้าวนะคะป้าเทียนจะมาชวนเพื่อนๆไปทำปุ๋ยหวานค่ะฮอร์โมนหวานเพิ่มความหวานให้กับฝรั่งกันนะคะ ตอนนี้นะคะป้าเทียนก็จะขอเลือกมะพร้าวก่อนนะคะ เพราะว่ามะพร้าวก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำความหวานให้กับฝรั่งของเราวันนี้ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้วัตถุดิบที่จะเสริมความหวานให้กับฝรั่งของเราก็พร้อมแล้วค่ะ อันนี้ก็คือนมสดนะคะ อันนี้เป็นนมสด2 ลิตรนะคะ อันนี้ป้าเทียนได้มาจากบิ๊กซีค่ะ เป็นนมที่ใกล้หมดอายุค่ะที่เขาเซลล์นะคะ แล้วก็จะมีนมเปรี้ยว2 ขวด เครื่องดื่มชูกำลังอีก2 ขวด อันนี้แป้งข้าวหมากค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวค่ะ สุดท้ายก็คือน้ำตาลทรายแดงค่ะ บางคนก็เรียกว่าฮอร์โมนนมสด แต่วันนี้ ที่เพิ่มเข้าไปก็คือเป็นไข่ไก่ค่ะ ซึ่งไข่ไก่ก็จะช่วยให้ ฝรั่งคั่วเหนียวนะคะ ดกดีเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าเทียนขอสลับตำแหน่งอันนี้ก่อน รึบ นี่ค่ะ ส่วนมะพร้าวนะคะ อันนี้ป้าเทียนผ่าเอาน้ำออกมาแล้วนะคะ ปริมาณน้ำมะพร้าว1ลูกก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีมะพร้าวลูกเล็กลูกใหญ่ก็เหลื่อมล้ำกันสักนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ก็ตีซะว่ามะพร้าว1ลูก นะคะ อันดับแรกนะคะ ฮอร์โมนนมสดของเราใส่นมลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่นมลงไปในถังก่อน จากนั้นนะคะ เราก็จะเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับ นมสดของเรานะคะป้าเทียนก็ใช้นมเปรี้ยว 2 ขวดค่ะ นมสด 2 ลิตร เติมจุลินทรีย์โดยนมเปรี้ยวก็ 2 ขวดนะคะ จากนั้นค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ตัวนี้จะทำให้ความหวานเพิ่มขึ้น ฝรั่งเราก็จะได้ผิวสวยค่ะ ขาวจากนมสดนะคะ ฝรั่งก็จะหวานกรอบขึ้น เครื่องดื่มชูกำลังตัวนี้มัน เหมือนกับเราเพิ่มน้ำตาลทางด่วนให้กับฝรั่งของเราค่ะ เวลาที่เรานำไปใช้นะคะ อันนี้ป้าเทียนก็จะใส่น้ำมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะคะบางคนก็เรียกฮอร์โมนนมสดบางคนก็เรียกฮอร์โมนไข่ ค่ะส่วนไข่ไก่ที่ป้าเทียนใช้วันนี้นะคะ สำหรับนมสดประมาณ2ลิตรป้าเทียนใช้ไข่ไก่อันนี้เบอร์1นะคะ ประมาณ13ฟองค่ะ ป้าเทียนว่าป้าเทียนจะตอกใส่นี่แล้วก็บี้ไข่จะง่ายกว่าที่เราจะบี้ในโหลใหญ่นะคะ มาตอกไข่กันเลย นี้ละค่ะนะคะไข่ไก่ก็ครบแล้วนะคะป้าเทียนก็จะใช้มือบี้ไข่เลยค่ะบี้ไปเลยให้ไข่เราแตกเลยนะคะ ขยำไข่เข้าไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงในโถหมักอันใหญ่เลยก็ได้นะคะโถนมสดของเราเลยก็ได้แต่ว่าเวลาที่ บี้ไข่มันก็จะคือพื้นที่ในโหลมันกว้างกว่าเนาะมันก็จะบี้ยากกว่า ป้าเทียนก็เลย บี้ในโถเล็กบีกเกอร์เล็กก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วเพื่อนๆก็ ใส่ลงไปเลยค่ะจะเลอะเทอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเปลือกไข่ใส่ได้นะคะ อันนี้เพื่อให้บี้ง่ายขึ้นป้าเทียนก็เลย จะใส่เปลือกไข่บี้ทีหลังค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นที่ดีๆจะทำการปั่นเปลือกไข่หรือว่า จะใช้เปลือกไข่ตำในครกแล้วก็มาผสมก็ได้นะคะ จากนั้นน้ำตาลทรายแดงค่ะอันนี้ป้าเทียนใช้ครึ่งโลนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ หมดแล้วนะคะ น้ำตาลทรายแดงก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ ส่วน น้ำมะพร้าวเนี่ย จะช่วยในการ ขยายเซลล์ของผลไม้ของเราค่ะ ถ้าเราบี้น้ำตาลทรายแหลกดีแล้วนะคะ สุดท้ายอันดับสุดท้ายนี่ค่ะ อันนี้ก็คือแป้งข้าวหมากนะคะ แป้งข้าวหมากตัวนี้ ป้าเทียนใช้1ลูกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เร่งช่วยทำปฏิกิริยานะคะให้ บี้ให้ละเอียดนะคะ นี้ค่ะก็จะทำให้จุลินทรีย์ของเราเดินได้ดีสะดวกนะคะ ป้าเทียนขอบี้ก่อน นี่แหละค่ะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะทำไว้ใช้ในสวนของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆมี สวน ที่ปลูกหลายต้นหลายไร่นะคะ ก็เทียบเคียงอัตราส่วนเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในสวนของเรานะคะ อาจจะทำ นมสด สัก 5 ลิตร 10 ลิตร อย่างเงี้ยค่ะ อัตราส่วนอย่างอื่นนะคะ ก็คูณเพิ่มเข้าไป แต่ว่าถ้าทำน้อยกว่านี้ก็หารลงมาก็ได้ค่ะ อย่างเช่น นมสด ใช้ 1 ลิตร ก็หารลงมานมเปรี้ยวก็อาจจะ 1 ขวดนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง 1 ขวด คืออัตราส่วนก็เอา ไม่ต้องฟิกมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า วัตถุดิบที่เราทำวันนี้ก็คือ ไม่ได้มีเคมีอะไรเลยนะคะ เป็นวัตถุดิบที่เรา กินได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราเอาไปใช้กับต้นไม้นะคะ ที่ป้าเทียนทำอยู่ก็ ทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ ผลไม้ พวกผักกินใบก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ฝรั่งนี่มันก็จะมีรสชาติกรอบ หวานมากค่ะ ใช้คู่กับปุ๋ยหวานก็ดีนะคะ เวลาที่เรา นำไปใช้นะคะ หมักไว้ 7 วันค่ะ 7 วันขึ้นไปนะคะ ใช้ ถ้าเอาไปฉีดนะคะ ฉีดบำรุงก็ ใช้2ช้อนแกงค่ะเพื่อนๆ กับน้ำ 20 ลิตรนะคะป้าเทียนก็ใช้ฉีดทุกๆ 7 วัน บางทีไม่ได้ฉีดก็ใช้การราดรดทางดินก็ได้ค่ะ หลังจากที่เรา ให้น้ำพืชไปแล้วนะคะ ก็ใช้ 4 ช้อนแกงค่ะ ถ้าเราราดรดทางดินเราก็จะเพิ่มอัตราส่วนให้มันเข้มข้นขึ้นนิดนึงเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนเปลือกไข่นะคะ เอาลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่า อันนี้ป้าเทียนก็ว่าจะเอาไปตำเพิ่มนะคะ แล้วก็มาใส่ทีหลังนะคะ อันนี้ป้าเทียนก็เลยใส่ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาก็ นี่นะคะ วางไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อนๆ ประมาณ ช่วงแรกๆที่เราทำมาค่ะ 1-7 วันแรกนี่เขาก็จะ มีแก๊สค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อนๆก็มาเปิดฝาแล้วก็คนก็ได้ค่ะ คนวันละสัก1รอบนะคะ ถังแค่นี้เวลาเราเอาไปใช้นี่กับพื้นที่ 70-80 ต้นส่วนน้อยๆของป้าเทียนนี่คือใช้ได้นานอยู่นะคะ ก็คือ7 วันเราก็มาใช้ทีนึงอย่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่ได้ไปทำงานป้าเทียนก็จะมาใช้ฮอร์โมนตัวนี้เพราะว่ามันจะเพิ่มจุลินทรีย์ในดินของเราได้ด้วย สะดวกแบบฉีดก็ใช้แบบฉีดนะคะ สะดวกแบบราดรดก็ใช้แบบราดรดค่ะ ก็จะให้ผลดีแก่พืชของเราในระยะยาวนะคะ ฝรั่งของเราก็จะขาวกรอบ ซึ่งความกรอบความหวานเนี่ยก็จะแตกต่างจากสวนอื่นเลยนะคะ เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้าหลายๆคนที่ป้าเทียนเอาฝรั่งไปขายนะคะ ก็ลองเทียบเคียงดูนะคะ สวนใหญ่ก็เพิ่มปริมาณขึ้น สวนน้อยๆหรือว่าไม่กี่ต้นก็ทำได้นะคะ แบบนี้มันก็จะเป็นการที่จะให้ผลระยะยาวดีต่อพืชของเรานะคะ วันนี้ก็ป้าเทียนมีเรื่องราวนะคะ มาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังป้าเทียนทำอะไรก็จะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ